สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชนน้ำมันโล3686นั่นเองนะคะวันนี้ก็จะได้ยินเสียง แบบเอ็มนิดๆนะคะ เพราะว่าหนูตากพัดลมอยู่ค่ะ ตากพัดลมอยู่จริงๆนะคะ โอเคนะ ก็เดี๋ยว โอเคหนูต้องมานั่งไปวันนี้ก็จะมาตามใจดูรูนะ แต่ว่าอันนี้มันกี่บาทอะโอ้ ประมาณ โอ้ พอซื้อได้ พอซื้อได้แต่วันนี้เวลานอนแล้ววันนี้ตอนกลางคืนวันพรุ่งนี้หนูต้องหลับเร็วนะคะ หนูต้องตื่นเช้าค่ะ นั่นไงเปลี่ยนแล้ว โอเคครับฟูโอเคฮะเย่กิจวัตรประจำวัน โอเค วันนี้ก็จะมาตามใจน้องลูลูกันนะคะน้องเหมียว โอ้ อะไร อะไรครับฟู โอเค อยากได้แบบนี้เหรอ เราจะไปหาเจอได้ยังไงลูลูโอ้ยนั่นโฆษณา ไอ้ป้า โอเคข้ามมาได้แล้วเอาแล้วอะไร แล้วอะไรใส่ตะกร้า เอาอ้าว เดี๋ยว เกมพัง น่าจะพอแค่นี้ โอเคปึ๊บมีไหม มีอีกไหมแม่คะ ไม่มีจ้ะ โอเคฮะ นี่ไง แล้วก็มาซื้อของ Jingle bell jingle bell jingle all the way นี่ซื้ออันนี้ดีกว่าน่าสนใจ นี่ก็ไม่ชอบแฮะเออ นี่นี่นี่โอเคฮะ เฮ้ย แล้วก็เนี่ยโอเค
วันนี้นะคะ
โอ้ยโฆษณาอีกแล้วไอ้ป้าข้ามมาได้แล้ว สแกนฮะ ไม่สแกน โอเค 1,100ฮะปู ติ้งตุงอ้าวเงินหายเลย2,000 โอเค น้ำจิ้มมะเขือเปาะแปะ อู้ ได้ของที่อยากรู้มันคือ ช็อกโกแลตแบบใด อู้แต่ก็เย็นนะ ดูดิ มันมีลักษณะน้ำแข็งด้วยเมื่อกี้ แซ่บอีหลีไหม น้ำจิ้มมะเขือเปาะแปะ โอเค ได้อันนี้ก่อน นี่ ต่อไป แซ่บไหม อันนี้เคยกินอยู่นะ แต่มันคนละแบบ น้ำจิ้มมะเขือเปาะแปะ ได้อันนี้ มีน้ำจิ้มมะเขือเปาะแปะ โอ้ ได้สีชมพู อ้าว โอเค สีฟ้า อ้าว น้ำจิ้มมะเขือเปาะแปะ อู้ ได้นี่ อ่ะกินไหมกินไหมไม่กิน กินไหมไม่กิน แล้วก็ไปดูเขากิน <laughs> แล้วก็ไปดูน้องลูลูกินเนี่ย มา อ่ะกินไหม เอ็มไม่กินครับ โอเค ยำยำยำโอเค ตอนนี้ก็จะจบภารกิจแล้วนะจ๊ะ เตรียมตัวลาได้เลย ลาแบบลาไหน ภารกิจเสร็จ bye bye ค่ะ